หลังจากที่แห้งแล้งมานานนะครับ ฝนได้ตกแล้ว หลังจากที่ต้นไม้ในป่านี้ต้องใช้น้ำประปาไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับ แต่วันนี้พระพิรุณก็ เมตตา ให้ผืนป่าแห่งนี้นะครับ ได้รับความชุ่มฉ่ำต้นไม้ได้รับฝนครั้งแรกในรอบ หลายเดือนหลายหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ เมื่อสักครู่นี้ได้เดินไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ลมพัดมาอย่างหนัก แล้วก็ฝนได้โปรยปลายลงมานะครับ ก็เลยทำให้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลย นะครับ ขอบคุณพระพิรุณที่เมตตานะครับ ป่าแห่งนี้จะได้ต้นไม้จะได้สดชื่นและงอกงามขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ ผลัดใบ ผลิแห้ง แล้วก็ ป่ามีแต่ความแห้งแล้งพืชผักที่ปลูกไว้แห้งแล้งนะครับต้องรดเช้ารดเย็น แต่ก็ไม่มีน้ำที่จะรดนะครับเพราะว่าน้ำประปาของหมู่บ้านก็ไม่เพียงพอ ให้ชมผืนป่าครับ ไปด้านโน้นบ้างนะครับ สายฝนโปรยปลาย ความชุ่มฉ่ำก็มาเยือนแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไปได้ค่อนข้างจะหลายวัน ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ สุดยอด